เราควรเลือกบ้านที่ดีก็คือ บ้านที่มันมี ผนัง อันนี้คือเสา นี่คือผนัง ถ้ามันมีการทรุดตัวเนี่ย มันจะแยกออกจากกัน มันจะออกให้เราเห็นเลย ก็คือเราสังเกตได้อย่างเด่นชัดเลยเนี่ย ก็คือมันจะแยกให้เราเห็นเลย อันนี้ มันจะลดต้นทุนยังไง ถามว่าลดต้นทุนยังไง ลดต้นทุนได้เมื่อคุณรู้แล้วว่า บ้านเนี่ยมันไม่ได้ทรุด หรือ มันไม่ได้ทรุดจนเกินไป ก็คือมันจะมีรอย ส่วนมากมันจะมีรอยแยกนิดหน่อย แต่ทีนี้ว่าการลดต้นทุนช่างเขาจะมาตี เวลาที่ช่างเขาเข้ามารีโนเวทเนี่ยเขาจะบอกว่าบ้านทรุดนะ คือต้องใช้วัสดุก่อสร้างอย่างดีก็คือต้องใช้ PU กาวซีแลนต์ ยึดติดไว้เพื่อไม่ให้มัน แยกออก เวลามันทรุดตัวมันจะยืดหยุ่น จริง ๆ แล้วเนี่ย คุณถามเขาเลยว่าบ้านเนี่ย มันปลูกมาประมาณกี่ปีแล้ว20 ปีไปแล้วเนี่ย บ้านเนี่ยมันทรุดตัวมันอยู่ตัวแล้ว ก็คือมันจะไม่ทรุดอีกแล้ว เราก็ทำการ ฉาบบางได้เลย หรือว่าเอา พวก PU หรือกาวซีแลนต์เนี่ยเข้าไปยิง โดยที่ช่างเขาจะบอกว่าจะต้องแยกออกแล้วก็อัดปูนเข้าไปใหม่นี่คือไม่ใช่คือ ปิดฉาบเข้าไปได้เลยนะครับ